บาปถือหุ้น ของนักโกงเมือง10 ประการ 1. มีความโลภ 2. ไม่ซื่อสัตย์ มักพูดเท็จ 3. ขี้โกง 4. สะสมบาป 5. ไม่เคารพกฎหมาย 6. ไม่มีสติ ปัญญา 7. ไม่มีคุณธรรม ไม่มีศีลธรรม 8. สร้างความแตกแยกในสังคม 9. ทำให้ประชาชนเดือดร้อน 10. นำพาประเทศชาติให้พินาศวอดวาย ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ ลุงตู่มือสะอาด ชาติเจริญ